ครับก็พากันไปลอยกระทงนะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ต้องรอให้ค่ำมืดแล้วก็ไปลอยกระทง แต่พอไปก็โอ้โหคนเยอะหนาแน่น ท่านลองคิดใหม่ทำใหม่แบบที่ผมทำนะครับ เมื่อคืนวันเอ่อขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งยังไม่ถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง ก็คือคืนของวันที่เจ็ด พอหลังเที่ยงคืน มันก็คือเป็นวันใหม่ก็คือเป็นวันที่แปด แล้วก็เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง แล้ว เมื่อคืนก็เลยลองคิดใหม่ลองทำดู ไปลอยกระทงหลังเที่ยงคืนก็คือประมาณสักตีหนึ่งเศษๆที่แม่น้ำนครชัยศรีหน้าตลาดท่านา ปรากฏว่าดีจังเลยมีเพียงเราสองคน กระทงเหรอ ถ้าเตรียมไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ ดี ไอ วาย เอา ก็โดยไปซื้อชุดจาน ชุดถ้วย ชุดแก้ว ซึ่งเป็นชนิดกระดาษที่ละลาย สลายตัวได้ แล้วก็เทียนธูปในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มาทำอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งใจไปลอยกระทงไปขอขมาแม่พระคงคา แล้วก็ใส่สตางค์ไปตามที่เราจะศรัทธาใส่ลงไปให้ลอยไปกับแม่น้ำ มันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองดู ก็ลองทำดูกันนะครับ เพราะว่าการลอยกระทงเขาให้ลอยวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ใช่ไหม ซึ่งปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ก็จะตรงกับวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า แต่ถ้าคืนวันที่ แปด ก็คือวันที่ แปด เราอาจจะมีภารกิจหรืออาจจะนู่นนี่นั่น ไม่มีเวลาพอก็ลองทำดูนะครับ ในปีหน้ารออีกปีเดียวครับ โดยไปเริ่มที่คืนก่อน